สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok ครับ วันนี้เราจะมา test ตัวละครเซิร์ฟเวอร์ Angeling กันที่เป็น patch ที่กำลังจะเข้ามาใหม่ครับ ตอนนี้เป็นอาชีพ High Class ยังไงก็ติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับอาชีพนี้แล้วกันครับอาชีพ Escort ก็จะเป็นอัพ skill กับคล้ายๆแบบนี้แล้วกัน นะครับ ตอนนี้ผม จะมาสู้กับคนเป็นๆให้ดูนี่ ผมจะโชว์ skill ก่อน skill แรก EDP ผมจะกดมันจะเพิ่มความแรง กับ skill ของ Escort นะครับผม บวกดีบวกดีบวกดี <laughs> อันนี้ skill Sonic Bow นะครับจะโจมตี 8 ฮิตครับผม ก็เป็น skill ท่าไม้ตายของ Escort นั่นเอง แล้วก็มี skill ต่อไปครับมุด จะใช้ skill Grim Tooth ต่อเนื่องนะครับ เป็น skill ของ Escort ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แล้วก็นี่โซเดทอยด้วยครับผม อันนี้เป็น skill ระยะไกลนะครับความแรงก็ ขึ้นอยู่ที่ค่า Attack นะครับ ค่า Int ผสมกัน แม่งไม่ตายสักที <laughs> โอเค มันตายเรียบร้อยแล้ว ผมฆ่ามันไปแล้ว ก็นี่ครับ ความสามารถของ Assassin Class ใน patch ที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ Angeling นะครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูตัวละครอื่นกันได้เลย นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาชีพของ Lord Knight นะครับผม อันนี้ก็ status ที่ผมอัพก็เป็น Strength Agi Vit Dex เหมือนเดิม ก็ ดูกันได้เลยว่าอัพยังไง อันนี้ผมก็เริ่มอัพ skill นะครับผม skill ก็ที่จะใช้ อันนี้ผมเล่นสายหอกของคลาสแรกผมก็จะผ่านๆไปก่อนเลยละกัน นี้ก็เป็น skill ของคลาสแรกครับ skill แรก Magnum Blade อันนี้เพิ่มความแรงนะครับ Attack 300% ในการใช้ เสร็จแล้วก็ skill อื่นก็จะแรงไปด้วย Endure Provo ครับคร่าวๆต่อไป skill point หลักที่ผมจะใช้นะครับ ก็มี Catching Spear Bowling Bash แล้วก็เนี่ยครับ Aura เข้าให้ดูกันเลยอ้าวเดี๋ยวเพิ่ง skill Bowling อัพฮอครับผม Aura Blade ครับ Spear Dynamo แค่นี้ครับ point หลักแล้วก็คีนกแล้วกัน เดี๋ยวผมจะฆ่ามาแล้วแป๊บหนึ่ง เรียง skill สักครู่ครับผม นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มแล้ว ฆ่าเพื่อน นี่ครับ skill Bowling Band นะครับของ Knight skill Aura Blade ครับ เพิ่ม damage ของอาวุธครับ Spear Dynamo นี่เพิ่มค่าฮิตแต่ลด defense เรานะครับ เพิ่มค่าฮิตเพื่อจะได้โจมตีพวกที่มีแบบ AGI โดนหน่อย นี่ใช้ให้ดู ใช้ให้ดู ใช้ให้ดู ตัวอีนี่ค่ายากค่านี่ดีกว่า นี่ค่านี่ดีกว่า <laughs> ไม่ผิดคนครับ ไม่ผิดคน ไม่ผิดคน ตั้งใจ อันนี้ skill ของ High Class นะครับ Lord Knight อย่างที่บอกไปว่ามีอะไรบ้าง อย่าง skill ฝั่งตรงข้ามนี่ Catching Spear ครับ ผมไม่ได้เล่นสายนั้นก็ไม่ได้อัพครับ ตีแม่งตายยากดี เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว โอ้ยอมกูที ยอมทีเถอะ ครับผม มันไม่ยอมตายครับ ไม่ยอมตายครับ อันนี้ก็เป็น skill คร่าวๆนะครับของ Lord Knight ต่อไปก็มาดู job อื่นก็ได้นะครับ อาชีพอื่น ครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพแชมเปี้ยน ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีเป็นตัวฆ่าอันดับหนึ่งเลย อันนี้ก็เป็น status ที่ผมนำมาใช้แล้วกัน และนี่ก็ skill กำลังจะอัพ โอ้ย นี่ครับ ก็ skill นี้ก็สำคัญ skill นี้เขาเรียกว่าพินุมามั้งครับแต่ผมเรียกว่าพุมมาแล้วกัน ก็เป็น skill การระยะไกลที่ทุกคนควรมีครับ นี่ครับ skill คร่าวๆไปเลย คลิกรัวๆครับนี่ก็ skill ของคลาสแรกนะครับ ก็จะหมดไป ทีนี้ผมก็จะต่อเป็น skill ของ High Class ครับผม อันนี้ก็ skill อาชูล่าครับ ก็เป็น skill ถ้าไม่ตายเลยละกันของอาชีพนี้ ก็จับไว้อย่างนี้นะครับใครไม่รู้อันนี้ก็ต้องเต็มครับผม อัพ skill อาชูล่ากำลังเข้าเกมครับตอนนี้เข้าไปในห้อง PVP นั่นเอง เดี๋ยวเมื่อกี้เราฆ่ามันไม่ได้ เอาตัวนี้มาฆ่ามันแทนครับ จัด skill ก่อนครับ จัด skill นี่ครับผม เจอพวกมันนะครับตอนนี้ ผมก็จะไล่เซนครับนี่คือไล่ลูกบอลของ skill แชมเปี้ยนเอง ต่อมาก็จะเป็น skill Fury ครับ เพื่อใช้ต่อเนื่องกับอาชูล่าครับผม จะอธิบาย skill อื่นก่อนให้ฟัง อันนี้ก็จะเป็น skill เจาะเกราะนั่นเองครับผม ครับ ตอนนี้เราก็จะมา test skill เขาเรียกว่า skill เจาะเกราะครับ ภาษาบ้านๆของ ใน RO ครับผม ตอนนี้ก็ ใช้ให้ดูก่อน skill แรก ต้องมีลูกบอล1ลูกครับ ต่อการใช้งาน ก็ ความแรงก็อยู่ที่ defense ของฝั่งตรงข้ามครับ อันนี้ผมก็จะมา skill อีกอันหนึ่งก็เรียกว่า ปาบอลแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาชีพ Biochemist นั่นเองครับผม เป็น skill ที่รุนแรงอีกอัน skill หนึ่งของอาชีพ High Class เลย status ผมก็จะใช้ Strength ครับ เพื่อเป็น ความแรงของ skill AD นะอันนี้ skill นี้ครับ skill ปาขวด ผมก็จะข้ามไปอัพ skill เคลือบที่ skill สำคัญของอาชีพนี้เลย นี่ครับ แล้วเราก็จะมา test กันว่าเป็นยังไง skill นี้ skill แรกครับผม เป็น skill เคลือบ ไม่แตกครับ ไม่แตก มี4อย่างครับที่ไม่แตก แล้วตอนนี้ผมก็จะเริ่ม ปามันเลยครับผม ความแรงของ skill นี้ครับ อยู่ที่ค่า strength ครับผม แล้วฝั่งตรงข้าม VIT ยิ่งเยอะเท่าไหร่ครับ ยิ่งปาแรงเท่านั้นเนี่ย ดูจากการที่ผมปานี่ มันสู้ครับ มันสู้ ตายยาก เอาในที่สุดมันก็ตายครับ มันปั๊มไม่ไหวครับผม skill นี้มัน รุนแรงครับ แล้วก็ความแรงก็อยู่ที่ Attack ของอาวุธนั่นเองครับผม นี่แหละครับ อาชีพที่ผมนำมารีวิว ที่กำลังจะเข้าอัพ patch ในเซิร์ฟเวอร์ Angeling เร็วๆนี้นะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะเจออะไร ติดตามรอดูกันได้เลยครับ